ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายมูเตลู ใครชอบมูต้องมาทางนี้ ก่อนจะไปฟังกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะคะ เจาะลึกดวงชะตา ดวงของชาวราศีเมษตลอดเดือนกรกฎาคม 2567 ไปดูกันค่ะว่า หมอไก่จะทำนายดวงของชาวราศีเมษเอาไว้อย่างไรกันบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ ดวงชะตาของชาวราศีเมษต้นเดือน การงานช่วงต้นเดือนชีวิตจะวุ่นวายบ้าง เพราะจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างเข้ามา แต่ขอให้เบาใจค่ะ เพราะจะวุ่นวายเพียงแค่ช่วงเดียวเท่านั้นค่ะ การเงิน ดวงการเงินดีไม่มีตก รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ขาดสาย แม้ว่าเงินก้อนใหญ่จะยังไม่มา แต่จะมาแน่อีกไม่นานค่ะ ความรักคนมีคู่ ตอนนี้ชีวิตวุ่นวาย ความสัมพันธ์รักยังลุ่มลุ่มดอนดอน ไม่มีความแน่นอนเท่าไรนัก คนโสด ดวงความรักยังเงียบๆ แต่ต่อจากนี้ไปจะไม่เงียบแล้วค่ะ ในช่วงกลางเดือน การงานดวงมาฟ้าเปิด เริ่มมองเห็นหนทางแห่งความสำเร็จค่ะ แม้ว่าชีวิตช่วงนี้จะวุ่นๆอยู่บ้าง แต่ก็เป็นความวุ่นวายเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ การเงิน ดวงการเงินยังเข้มแข็ง รายได้เข้ามาแบบไม่ขาดสาย แต่ก็ต้องตั้งป้อมรับพายุรายจ่ายที่กำลังจะเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ ความรัก คนมีคู่ แม้ว่าจะไม่หวาน แต่ก็ยังคอยช่วยเหลือ คอยสร้างครอบครัวไปด้วยกัน คนโสด มีโอกาสได้เจอรักครั้งใหม่ ซึ่งก็เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้ว แต่เมื่อก่อนไม่ได้คิดอะไรค่ะ ช่วงปลายเดือน การงานอุปสรรคคลี่คลาย ความสำเร็จกำลังจะเข้ามาแทนที่ ชาวราศีเมษช่วงนี้
2ชาวราศีพฤษภ ปากพารวยเจรจาทำมาค้าขึ้น
จังหวะดวงดี มีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศก ต่อจากนี้จะเจอแต่เรื่องดีๆ แล้วการเงินไม่ต้องห่วงเรื่องรายได้เลยค่ะ เพราะมีเข้ามาเรื่อยๆ แต่ต้องโฟกัสเรื่องรายจ่าย เพราะรายจ่ายเยอะมาก แถมเป็นรายจ่ายที่จุกจิกค่ะ ความรักคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักดีมากขึ้น หากมีปัญหาไม่เข้าใจกัน ก็จะเริ่มปรับความเข้าใจกันได้ในช่วงนี้ค่ะ คนโสด เมื่อความรักมาทักทาย ชาวราศีเมษแทบตั้งตัวไม่ทัน เพราะเปิดใจอีกสักครั้ง ก็จะมีโอกาสได้พบรักที่แท้ทรูค่ะ ดวงชะตาไม่ใช่การลิขิตชีวิตให้เป็นไปตามดวง 100% ดวงชะตาเป็นเพียงเครื่องชี้บอกหรือแนะแนวทางชีวิตว่าจะเป็นไปในรูปแบบใด ถ้าเขามีความสามารถแก้ไขนิสัยไม่ดีได้ ย่อมนำวิถีชีวิตผ่านความยุ่งยาก อย่าให้ดวงเหนือคน แต่คนต้องเหนือดวง นั่นคือบุคคลที่ฉลาด มักจะปรับปรุงฝึกฝนตนเองให้พ้นจากอำนาจฝ่ายต่ำแม้มีพื้นชะตาที่ไม่ดี ก็อาจแก้ชะตาที่เสียได้ คนเราราศีเหมือนกัน แต่ดวงไม่เหมือนกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละบุคคล สุดท้ายขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล จะต้องใช้วิจารณญาณในการไตร่ตรองอย่างถ่องแท้ขอให้ทุกท่านมีสติกับการใช้ชีวิตนะคะ